สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับพามาดูหน้างานมาครับ เห็นแต่เจ้าการยาว ที่บอ หลายคลิปและวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพามาดูที่เทบ้าง อ่ะที่เทตรงนี้ก็ อยู่ประมาณ200เที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ ไปแล้วเกือบ100เที่ยวครับ โอ้มีแต่ต้นมะพร้าว ถอยให้ถูกนะ อย่าไปถอยชนต้นมะพร้าวนะ เดี๋ยวลูกมะพร้าวจะหล่นใส่รถ กับหล่นใส่หัวคนโบกฮะ เนี่ยเจ้า M62 ก็ เพิ่งดันจบไปเมื่อกี้ฮะตอนนี้ก็จอด เดี๋ยวรอให้ เท อีกสักหน่อยเยอะๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยดันทีเดียวครับ ก็ไปตามร่องของต้นมะพร้าวนี่แหละฮะตรงไหนมีช่องว่างก็ถอยไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวก็ดันเอาดันเอา พื้นที่อาจจะไม่กว้างครับแต่มันลึก ตรงนี้ เป็นแอ่งครับ เป็นแอ่งเก่า เนี่ยความลึกมันก็จะ อยู่ประมาณ บ่อเนี่ย ทีแรกมันยังกว้างนะเจ้าของก็ถมบีบให้เป็นบ่อเล็กลงฮะ ทีแรกเป็นบ่ออย่างใหญ่ บีบให้เล็กลงฮะ โอ้โห ดูดิ ต้นสูงไง แต่ถ้าต้นไหนได้ถมแล้ว เป็นเมตรนะ รับรองครับไม่มีเหลือ ตายหมดครับ ต้นไม้นะถ้าถมรอบๆสูงประมาณเมตรนึงไม่มีเหลือ เสร็จหมด อ่ะเลือกเอาครับจะเข้าช่องไหน จะเข้าช่องนู้นทางด้านหลัง ยุงข้าวหรือว่าจะเข้าช่องนี้ก็ได้ครับแต่โดยมากเข้าทางนู้นดีกว่า วนมาเลยฮะจะได้ถอยมาแล้วก็ออกไปเลย เนี่ย มันต่ำครับ ดูพื้นที่บ้านข้างเคียงก็รู้ว่า ต่ำกันเป็นทางต่ำกันเป็นเมตรครับพื้นที่ตรงนี้ต่ำกว่าเป็นเมตร เอาตรงไหนครับหัวหน้าแม็กครับ จัดเอาเลย ชอบตรงไหนบอกเลย เพราะว่าคนขับรถไถ จะรู้ฮะว่าดันแล้วมันจะไปทางไหนมาทางไหนฮะ แม็ก มะพร้าวนี่น้ำหอมป่ะ หวานไหม ไม่ค่อยหวาน นึกว่าหวาน จะรับประทานนะจะรับประทาน ไม่หวาน อ่ะเจ้าของที่ฉีกตัวเองเลย เพราะความสบายใจครับ จะได้รู้เลยว่าได้กี่เที่ยวแล้วเหลืออีกกี่เที่ยวฮะ วันนี้หกล้อดั้มมากันพร้อมเพรียงครับ วันนี้พร้อมเพรียงครบองค์ประชุมครับ7คันครับโอ้โหตั้งแต่เปิด ปีใหม่มานี่ ไม่เคยครบวิ่งครบ7คันสักวันนะ5บ้าง6บ้าง แล้วแต่ แต่ละว่าแต่ไม่ใช่แต่ละคนมีธุระครับ ยังเคลียร์ กันไม่ลงตัว ญาติตายบ้างติดธุระบ้าง ปีใหม่เนาะกว่าจะเคลียร์กว่าจะจบ เนี่ยเริ่มมาครบองค์ประชุมวันนี้นะครับ7คันโอ้ บีไล่ติดตูดมาเลยฮะ วักต่อซูโม่กับหัวหน้าแม็ก6ล้อนะ นี่คันที่จอดอยู่ข้างๆยุงข้าวนี่ก็ชื่อแม็กเหมือนกันนะ ว่าจะตั้งชื่อให้ใหม่ฮะ เสื้อแดงนี่ก็แม็กเหมือนกันหัวหน้าแม็กเหมือนกันนู่นก็แม็กเหมือนกัน จะเอาแม็กอะไรดี อ่ะถอยมาถอยมาเฮ้ยอย่าชนต้นมะพร้าวนะ ชนต้นเล็กๆนี่ไม่เป็นไรหรอก ชนต้นใหญ่ๆมะพร้าวหล่นมาใส่หัวเดี๋ยวโห น็อกเลยนะแอนแต่ซินแจกเลย อ่ะที่เทเรากว้างครับ ช่องไหนก็ได้ อย่าค่อยดันครับหัวหน้าแม็กบอกอย่าค่อยดันแค่นี้จิบจิบผมดันทันอยู่แล้วเทมาเลยฮะ อย่าตกบ่อไปนะ อย่าสร้างคอนเทนต์ให้ผมนะไม่เอานะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังเจ้า M6240 กันครับว่า เป็นยังไงฮะ คันนี้ผมถอยมาได้ จะ3 ปีแล้วนะ เกือบ3 ปีแล้วพฤษภาที่จะถึงนี่ก็ ครบ3 ปีฮะ ยังไม่มีปัญหาให้กวนใจครับ ใช้ดีอยู่ สบายกับคนขับ กระทัดรัด เข้าตามซอกตามซอย เข้าคานอะไรได้สบายฮะขนาดนี้นะ ไว ไม่เหนื่อยคนขับแป๊บเดียวปุ๊บ เมื่อก่อนผมเล่น47มันเล็กเกินไปฮะ มันเหนื่อยคนขับ พอรู้ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ท้อเข้ามา รุ่นดัดแปลงมาให้เป็นเกียร์ท้อครับ62ฮะ M62 ฮะ ก็ลองใช้ดูฮะ ก็โอเคนะ คันนี้เป็นคันแรกของอำเภอนี่นะอำเภอที่ผมอยู่ครับ เป็นคันแรกเลยนะ ที่สั่งจองแล้วก็เป็นคนแรกที่ใช้ฮะ นี่รุ่นนี้นะ M6240 เนี่ยคันนี้คันแรกครับของอำเภอที่ผมใช้ฮะ แป๊บเดียวครับ3กองเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าอีก4กองฮะ กำลังเหลือฮะหัวหน้าแม็กบอกว่ากำลังเหลือเลย ถ้าไว้สำหรับดันดิน ใช้ดันดินนะสบายสบายเลยนี่ปึ๊บปั๊บ จะ3 ปีแล้ว ผาหลังผมนี่ยังแน่นเลย ผานี่มายังไงก็ยังเต็มเหมือนเดิมครับ เพราะว่าอะไร ไม่ได้ค่อยไถนากับเขาครับมีแต่ดันดิน แต่ใบมีดนี่เปลี่ยนไป2 รอบแล้วครับ ยางนี่ล้อหน้านี่เปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ล้อหลังนี่ยังฮะ ใกล้เวลาเหมือนกันแล้ว จบฤดูกาลนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล้อหลังนี่ ฤดูกาลหน้านี่ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนแน่ จะเปลี่ยนก่อนฤดูกาลหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลยยังไม่มั่นใจฮะ ใช้แต่ดันดินอย่างเดียวครับไม่ค่อยได้ไถนา นี่คล่องตัวดีฮะ แต่ลมก็มีให้นะ เอาไว้บีบ ใส่หกล้อเวลาถอย คนขับหกล้อก็คนขับรถไถก็ไม่ต้องลงมา เฮ้ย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 จะเอาต้นมะพร้าวลงเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ เอาจริงๆนะเนี่ยนั่นโอ้โห เห็นไหมฮะ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมหัวหน้าแม็กทำไมไม่ปรับไล่ไปทำไมตรงนี้ทำไมถึงต้องเอาสูง อ๋อ เพื่อจะเอาเป็นฐานไว้สำหรับยืนดันต้นมะพร้าวต้นเมื่อกี้ฮะ ทีนี้ค่อยๆปรับดันลงฮะ ไอเราก็งงว่าอ้าวเห็นไล่มาเสมอเสมอกัน ทำไมตรงนี้เอาสูงจังอะ อ๋อเอาไว้เป็นที่ยืนดันต้นมะพร้าวครับ ล้มเลยฮะอ๋อ เฮ้ย อ้าวนี่ต้นอะไรต้นมะม่วง เองอย่าเอาต้นมะพร้าวสูงๆนะ มันหล่นใส่หัวเองนะ ดันแต่ต้นเล็กๆได้ โอ้ต้นมะกี้ก็ไม่เล็กนะต้นมะพร้าวเมื่อกี้เนี่ยลำต้น พอๆกันครับแต่ความสูงมันไม่สูงแค่นั้นเองฮะ อ่ะเดี๋ยวหัวหน้าแม็กจะเอาต้นนี้ลงอีกต้นหนึ่ง ฮะ ล้มไปแล้วครับล้มไปแล้ว นี่ถ้าต้นมะพร้าวต้นสูงๆออกได้นี่เจ้าของคงชอบใจน่าดูนะ <laughs> แต่อย่าหาทำนะ เอาเข้าไป อ้าวดับดับ ดับเลยดันจนดับเครื่องดับ นี่ต้นมะพร้าวต้นเมื่อกี้ฮะ หัวหน้าแบ็ค จัดการล้มเลย ขยม2 ที 3 ทีล้มเลยฮะ เอา นี่มันต้นอะไรอะต้นมะม่วง ไม่ใช่นี่ อ่ะ ต้นเล็กๆน้อยๆเจ้าของเขาบอกว่าเอาออกเลยฮะเหลือแต่ต้นใหญ่ๆไว้นี่ให้มันช่องมันกว้างๆขึ้น แล้วทับไปเลยนะ เททับไปเลยเอาดินทับไปเลยฮะ เรียบร้อยแล้วฮะแป๊บเดียว7 กองครับมาเมื่อกี้6 ล้อดั้ม7 คัน ดันแป๊บเดียวกับล้มต้นไม้ฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามหน้างานครับได้เห็นหน้างาน ของทีมงานบุญรอดไปแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมาดูหน้างานครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ